สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักสุขภาพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอาชัยก็จะมาแจ้งข่าวนะครับบ้านอาชัย Healthy Food มังสวิรัติวีแกนนะครับซึ่งหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับนะครับที่ซื้อน้ำพริกนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่บ้านอาชัยครัวบ้านอาชัยผลิตมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราจะแจ้งช่องทางนะครับในการซื้อสินค้านะครับ เราจะจำหน่ายเฉพาะที่เพจสวนปานะนะครับหรือ LINE ก็ได้นะครับ LINE สวนปานะนะครับอันนี้เนี่ยสามารถสั่งตรงไปได้เลยนะครับราคาเดิมนะครับราคาเดิมนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับของจะค่อยๆทยอยไปนะครับแต่ตอนนี้ที่สวนปานะมีของเลยเนี่ยนะครับตอนนี้บ้านชัยจะไม่มีของนะครับคือทำเสร็จปุ๊บส่งไปที่สวนปานะทั้งหมดเลยนะครับกระจายจากศูนย์กลางเลยนะครับ ตัวใหม่ที่ผลิตออกมานะครับตัวนี้เป็นน้ำพริกนรกเทมเป้พริกไทยดำนะครับเป็นเทมเป้ล้วนๆเลยนะครับโปรตีนสูงมากนะครับแล้วก็มีเครื่องเทศแล้วก็พริกไทยที่สำคัญนะพริกไทยนะครับสูตรนี้ก็ พูดง่ายว่าลมออกหูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับพกพาสะดวกแล้วก็อยู่บน shelf life ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้หลายๆเดือนเลยนะครับไม่เสียง่ายนะครับตัวนี้นะครับใครอยากแช่ตู้เย็นก็แช่ไปนะครับจะต่างกับตัวอื่นนะครับตัวอื่นเนี่ยนะครับอย่างน้ำพริกปลาร้าเนี่ยนะฮะนอกตู้เย็นก็ประมาณนะครับควรจะไม่ควรเกิน1เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยยังไงก็แช่เย็นแต่ดีที่สุดแช่เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้หลายเดือนข้ามปีก็ยังได้นะครับถ้าไม่เปิดนี่ข้ามปีเลยนะครับอยู่ในตู้เย็นได้นานตอนนี้ที่สวนปานะมี2ตัวนี้นะครับ ส่งไปล่าสุดแล้วนะครับสั่งได้ทันทีเลยแล้วตอนนี้คือไม่มีการจองคิวนะครับน้ำพริกไม่มีฝากคิวจองแล้วนะครับสดสดล้วนๆนะครับเมื่อมีของอาชัยจะประกาศด้วยแล้วก็ทางเพจสวนปานะจะประกาศด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อเลยนะครับส่งเลยนะครับเอาแบบนั้นเลยนะครับต่อไปไม่มีแล้วลากรันคิวกันยาวๆไม่ไหวนะครับก็คือซื้อสดหน้างานอย่างเดียวแล้วนะครับก็จะค่อยๆทยอยออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีน้ำพริกถั่วเน่าไปมีน้ำพริกตัวอื่นทยอยเข้าไปเข้าไปเข้าไปนะครับอ่ะตอนนี้เฉพาะที่บ้านอาชัยเคลียร์คิวน้ำพริกหมดแล้วที่จองกันมาเป็นร้อยๆหลายร้อยคิวนะครับเคลียร์กันไปหมดแล้วหลังจากนี้ไม่มีนะครับหลังจากนี้สั่งตรงจากสวนปานะเลยนะครับ ทางสวนปานะจะประกาศเลยพอของล็อตเข้าปุ๊บประกาศซื้อไปเลยนะครับเพราะหลายๆคนซื้อของจากสวนปานะอยู่แล้วนะครับก็แพ็ครวมไปเลยอ่ะค่าขนส่งมันรวมกันไปตรงนั้นนะครับเพราะว่าราคาเดิมนะฮะราคาเดิม นะครับ น้ำพริกนรกเทมเป้พริกไทยดำตัวใหม่นี้120นะฮะนี่ต้นทุนโคตรสูงเลยแล้วทำใช้เวลานานมากนะครับต้องสะสมเทมเป้นะครับสะสมเทมเป้นานมากกว่าจะทำได้มานะครับตัวนี้ต้นทุนก็จะสูงหน่อยนะครับอยู่ที่ 120 น้ำพริกปลาร้าเหมือนเดิม 100 นะครับอ๋อกินคุ้มค่ากินกันยาวๆเลยแซ่บมากแซ่บมากอ๋อแซ่บทุกรุ่นนะครับสั่งได้เลยนะสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวอาชัยให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับนี่ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ นี่เป็นน้ำพริกนรกเทมเป้พริกไทยดำนี่ไงสุดยอดมากเลย นะครับตัวนี้นะครับก็ อุดมไปด้วย B12 นะครับ B12 นี่ไม่ถูกทำลายในความร้อนนะครับยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับผลิตภัณฑ์หลายๆตัวที่เป็นถั่วหมักทั้งหมดจะมี B12 ทั้งหมดน้ำพริกนะครับทุกตัวนะครับจะมี B12 นะครับอยู่ในนั้นนะครับรวมทั้งวิตามิน K2 ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็สั่งได้เลยนะเอาเป็นว่าช้าหมดอดนะแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับถ้าใช้บอกอย่างนี้นะครับก็คือใครสั่งช้าหมดนะก็แล้วพอหมดแล้วไงหมดแล้วมันไม่หมดเลยหรอกเดี๋ยวมันจะมีการเติมเข้าไปอีกแต่ว่ามันใช้เวลาเนาะการผลิตคือตอนนี้อาชัยไม่จ้างผลิตไง คือตอนนี้ครับ เวลาทำ SME อ่ะน้ำพริกอะไรพวกนี้ครับพอเราทำแล้วฐานลูกค้าเราสูงจริงอ่ะจ้างผลิตเลยผลิตทีหนึ่งที 3-4 พันกระปุกได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็คือแบบมันได้ปริมาณเยอะเลยนะครับแต่ว่าอาชัยยังไม่จ้างผลิตเพราะว่าอาชัยคิดว่าอาชัยคุมคุณภาพไม่ได้ นะครับทำได้น้อยคือน้อยอ่ะทำได้เต็มที่สู้สุดกำลังได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่จ้างผลิต นะครับแบรนด์อาชัยจะไม่จ้างผลิตนะครับจะผลิตเองเท่านั้นผ่านบ้านอาชัยผ่านมืออาชัยเท่านั้น นะครับที่จะทำขายก็มันก็จะมีจำนวนจำกัดเนาะก็เลยขอใช้คำว่าช้าอดหมดนะครับก็ต้องรอบต่อไปรอรอบต่อไปไม่มีการรันคิวจองไว้ให้แล้วนะเพราะระบบเพจสวนปานะหรือว่าเป็นไลน์สวนปานะเขาไม่มีรับจองนะครับก็คือซื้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 อเลยนะครับหลายๆคนก็ซื้อของสวนปานะทุกเดือนอยู่แล้วนะครับพ่วงไปเลยนะครับ โอเคเนาะอ่ะทีนี้ต่อมานะเคลียร์คิวน้ำพริกบ้านชัยหมดแล้วเนาะต่อไปสั่งตรงจากสวนปานะอย่างเดียวแต่ว่าคิวเทมเป้โอ้โหยังไม่หมดอะ เทมเป้สามรส มัน คนกินนี่ก็โหกินโหดจริงๆนะฮะหรือคือทำไม่ทันแล้วมันใช้เวลาทำนานยากกว่าน้ำพริกตรงที่ว่า เอาเป็นว่าใช้ทำสุดกำลังได้สัปดาห์ละ100กระปุกนี่สุดๆแล้วนะ ต่อสัปดาห์นะครับ100กระปุกนะครับแล้วกว่าจะเคลียร์คิวจองได้นะครับคิวจอง300กว่าคิวตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ150คิวอ่ะยังไม่หมดคิวจองแต่เราไม่ทิ้งเขานะเขาจองมาแล้วเราต้องทยอยเคลียร์คิวจองให้หมดเพราะต่อไปเนี่ยก็คืออยู่ที่สวนปานะตั้งบนทำเนียบสวนปานะอย่างเดียวเลยไอตัวเทมเป้3รสเนี่ยนะครับทีนี้นะครับ คนที่จองอยู่ติดคิวจองอยู่ประมาณ150เจ้านะครับ อาชัย ให้ได้คนละ2 unit แล้วกันนะครับไม่เกินเนาะใครจะเอา unit เดียวก็ได้นะครับ1กระป๋องหรือให้ได้ไม่เกิน2เพราะบางคนสั่ง3 4 5หรือบางคนสั่งเป็น10ทีนี้การเคลียร์คิวนี้จะยาวนานมากเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตได้เร็วขนาดนั้นนะครับเต็มที่ก็คือสัปดาห์ละ100กระปุกทำไมปกติน่าจะผลิตได้มากกว่าเพราะอะไรเพราะเราต้องทำเทมเป้ขึ้นมาก่อน แล้วพอทำเทมเป้เราต้องไปทอดใช่ไหมพอไปทอดเทมเป้เทมเป้มันจะหดลงมามันกว่าจะได้ขึ้นมาแต่ละหนึ่งกระปุกเนี่ยมันคือเทมเป้เยอะมากเลยนะครับคือเทมเป้สดนี่เยอะมากเลย นะครับมันก็เลยต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาก็เลยขออนุญาตเลยนะครับ จำกัดเนาะคนละ2 unit ในคนที่ติดคิวจองอยู่นะครับจะเคลียร์ในอีก150เจ้านี้ให้หมดและ150เจ้านี้หมดแล้วเราจะดันขึ้นสวนปานะอย่างเดียวนะครับตอนนั้นก็คือใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับเอาตามนั้นนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทักไปนะครับเพราะว่าอยากจะทำให้มันได้ทุกวันไม่ได้เพราะมันต้องทำเทมเป้สะสมมาไม่ได้ทอดเทมเป้ต้องมาหั่นบางๆมาทอดมาอะไรมันใช้เวลานะครับมันก็เลย ผลิตได้จำกัดจริงๆนะครับขอจำกัด2 unit ในการที่จะเคลียร์คิวนะครับ เพราะอะไรทำไมถึงจะทางเพจบ้านอาชัยเนี่ยถึงจะเอ้ยทำไมไม่รับคิวจองเหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือตอนนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทางแม่บ้านนะหรือทางแอดมินนะครับที่คอยรับลูกค้าเนี่ยตอนเนี้ยก็คือต้องเปลี่ยนแผนอะไรชีวิตหลายอย่างนะครับเพราะว่าต้องพาลูกไปเรียนนะครับก็ต้องเตรียมการพาลูกไปเรียนก็ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเลยไปอยู่อุบลราชธานีเลยนะครับทีนี้พอตรงนี้เนี่ย มันเลยทำให้ไม่สะดวกอาชัยจะเป็นฐานการผลิตนะครับอาชัยจะอยู่บ้านอยู่บ้านกับแม่นะครับแล้วก็จะเป็นฐานการผลิตแล้วก็จะส่งไปที่สวนปานะส่งไปที่สวนปานะสวนปานะก็จะมีของอยู่บนทำเนียบตลอดนะครับอันนี้ก็เคยคิดกันไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ลงตัวสักทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็คือมันถึงเหตุปัจจัยที่ต้องลงตัวคือทางสวนปานะเองอ่ะคือขายตอนนี้ก็คือเราเน้นขายวัตถุดิบถูกต้องไหมเราขายข้าว เราขายถั่วธัญพืชต่างๆเราขายไขมันดีนะครับ ประมาณนี้คือหลักๆเนาะตัวอื่นก็อาจจะมี accessory อะไรบ้างนะครับ เหล่านี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าวัตถุดิบวัตถุดิบก็คือเราซื้อไปแล้วเราต้องไปประกอบ นะทีนี้ไอ้ส่วนที่เป็นสิ่งที่ประกอบมาพร้อมรับประทานเลย ของแซ่บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นโหมดนี้เลย item ทางบ้านอาชัยก็จะส่งไปที่สวนปานะส่งไปที่สวนปานะนะครับก็จะมีของอร่อยแบบซื้อไปเปิดกระปุกกินได้เลยนะครับเอาไปใช้สะดวกเลยโดยเฉพาะน้ำพริกเราจะทยอยทำน้ำพริกเข้าไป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 นะครับแต่ตอนนี้ก็คือต้องเร่งเคลียร์คิวเทมเป้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆทักไปนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะค่อยทักไปคนที่มีคิวจองอยู่ นะครับตรงนี้เราพอเราเคลียร์หมดหลังจากนั้นขึ้นสวนปานะหมดเลยแต่ต่อจากนี้ไปน้ำพริกทุกตัวนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเข้า นะครับมันก็จะมีช่วงที่เอาของมาแล้วนะก็จะประกาศเฮ้ยของหมดครับตอนนี้ของหมดไอ้ของมาประกาศอีก ซื้อกันอย่างนั้นเลยนะครับรันกันอย่างนั้นเลยนะครับก็ต้องติดตามเพจสวนปานะ ติดตามเพจ บ้านอาชัย Healthy Food มังสวิรัติวีแกนไว้นะ follow ไว้ follow ไว้เพราะจะมีการแจ้งไปทางเพจใช่ไหมพอขึ้นมาปุ๊บโอ้ ซื้อเลยนะครับซื้อเลยเนาะอันนี้ก็คือใครที่เป็นลูกค้าสวนปานะอยู่แล้วก็ง่ายหน่อยคนที่ อาจยังไม่เคยซื้อของสวนปานะเดี๋ยวในไลฟ์นี้นะครับยังไงเดี๋ยวอาชัยก็จะลงลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นไลน์จะสะดวกนะเป็นไลน์เนี่ยจะสะดวกมากนะครับก็เป็นไลน์สวนปานะนะครับหรือบางคนดูที่โพสต์อาชัยโพสต์ก่อนหน้านี้ก็จะมีโพสต์ไลน์ไว้ให้เป็นช่องทางสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับเลือกซื้อได้เลยเขาก็จะแพ็คของให้นะครับผมเนาะ ก็ เป็นการแจ้งข่าวนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ จะได้หาซื้อได้โอเคนะครับดีครับดีนะฮะก็จะซื้อง่ายจากสวนปานะเพราะหลายคนซื้อของจากสวนปานะอยู่แล้ว นะฮะก็พ่วงไปเลยนะพ่วงไปเลยมันไม่ต้องไปคิดค่าขนส่งอะไรเพราะมันเสียค่าขนส่งไปในกล่องนั้นใช่ไหมเราซื้อของได้หลายอย่างก็คุ้มมันรวมๆกันไปนะครับโอเคนะฮะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีคุณพิมพ์เพจีนะครับ โอเคเนาะส่วนใหญ่จะทักทาย อร่อยมากค่ะเทมเป้สามรสเทมเป้สามรสเนี่ยก็คือ ปรับปรุงเพิ่มอีกนะอาชัยปรับปรุงเพิ่มแล้วก็คือพูดง่ายว่าแปลง น้ำปรุงอีกเพื่อที่จะพยายามให้ มันกรอบที่สุดอะเท่าที่จะกรอบได้ก็ล็อตหลังๆลองกินดูนะฮะลองกินดูนะครับก็จะดีกว่าเก่าๆเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำพริกถั่วเน่าก็จะมีนะน้ำพริกถั่วเน่านี่ก็ปรับปรุงสูตรใหม่เนาะจะไม่ hardcore แบบเมื่อก่อนแล้วก็คือต้อง drop ลงมาหน่อยไม่นั้นกลิ่นแรงเกินไปเอากลิ่นพอดีพอดีนะครับแต่อร่อยมากเลยน้ำพริกถั่วเน่าสูตรใหม่เนาะเดี๋ยวสูตรล่าสุดเนี่ยพอดีล็อตพิเศษล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวน่าจะพอมีไปขึ้นสวนปานะแต่ว่าคงไม่ใช่วันสองวันนี้อาจจะขอเวลาหน่อยเดี๋ยวจะไปขึ้นไอตัวที่ขึ้นตัวล็อตที่จะไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยพิเศษมากเพราะว่า มันใส่เทมเป้หมักด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ได้ใส่แต่ถั่วเน่าหมักอย่างเดียวมีเทมเป้เน่าด้วยอยู่ในนั้นนะครับ <laughs> มันมากเลยเนาะเดี๋ยวก็โอเคแหละครับเดี๋ยวจะส่งไปที่สวนปานะนะครับก็จะแจ้งข่าวเป็นระยะแล้วกันนะ คีบพี่กินเป็นขนมเลยอร่อยเทมเป้เหรอครับ <laughs> อ๋อ มันเป็นอาหารโปรตีนสูงเนาะเองจริงๆกินเป็น snack ก็ได้แต่ว่าคือแบบมันมีเอาเป็นว่าแบบไอเทมเป้กระปุกเนี่ย คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเหมือนกินเนื้อสเต็กเลยเอาเหมือนกิน นักเก็ตไก่หรืออะไรที่เป็นอาหารแบบ หลักๆเลยอะ macronutrient โดยเฉพาะหมวดโปรตีนเลยโปรตีนสูงมากเลยนะ สูงมากนะเพราะอะไรอ่ะกว่ามันจะมาเงี้ยมันมาจากเทมเป้เยอะๆเลยนะหนักๆเลยอ่ะนะครับแล้วมันถูกบีบเอาความชื้นออกเอาน้ำออกจนมันแน่นขนาดนี้ มันอย่างเงี้ยแต่มันมีโปรตีนแบบอัดแน่นมาก นะครับกินเป็นกับข้าวได้เลยบางทีชัยก็กินก็เอามาโรยในกับข้าวกินได้เลยเพราะว่าตัวเมย์มันจะมีพวกเครื่องเทศมันมีพวกหอมพวกกระเทียมนะครับที่ให้กลิ่น ให้รสชาติที่แบบกินเป็นอาหารกับข้าวได้ด้วยนะครับ เจริญหาเลยค่ะอร่อยครับผมขอบคุณครับผม โอเคนะครับแล้วก็สั่งได้เลยนะครับจากเพจสวนปานะนะครับณบัดนี้เป็นต้นไปใครเร็วใครได้ช้าอดหมดนะครับสวัสดีครับผม